Toyota Revo นะครับผมสี่ประตูคันนี้สีขาวสวยๆ ได้มาเป็นเกียร์ manual นะห้า speed ขับสนุกสนุกนะครับผม รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้น ไมล์น้อยนะครับผมเข้าโปรรถโดนใจแน่นอน ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะ กับราคาสุดพิเศษครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาเบาๆครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดถึงเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม และยังมีโปรโมชั่น ขับรถฟรี เก้าสิบ วันนะครับผม เอารถไปใช้งานก่อน ไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆครับผม โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องกระบะกับ Boom ครับผม ที่จะมารีวิวรถกระบะให้พี่ๆได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานหรือว่า จะเอาไปใช้งานในครอบครัวนะครับ สี่ประตูแคปตอนเดียวมีมาให้เลือกทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยครับผม เรียนเชิญพี่ๆมารับชมกันนะ แล้วก็หรือจะมาทดลองขับก็ได้นะครับผมที่บริษัทบริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับผมกรุงเทพมหานคร ไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางผมได้หรือ add ไลน์และสอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชม Toyota Revo นะครับผม สองจุดสี่ อี รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม กับเลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้น ไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะครับแสนสองเท่ากับว่าคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ด้วยนะ โปรรถโดนใจนะครับผม หมดเขตวันสุดท้ายวันที่ สิบห้า เดือนกันยานะครับผม นะ หมดแล้วหมดเลยจริงๆ อันนี้รอบนี้นะ หรือจะเลือกรับเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผม เอารถไปใช้งานก่อนนะ เอาไปวิ่งงาน เอาไปทำงานก่อนนะครับ สาม เดือนเต็มๆ ไม่ต้องจ่ายค่างวดครับผม โอเคนะ พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม คันนี้ราคาเต็มนะ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ แปดถึงเก้าพัน เท่านั้นนะ โอเคครับผม มารับชมรายละเอียดของตัวรถกันนะครับผม เริ่มกันที่ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector โคมไฟใสๆแบบนี้ครับผม มีโลโก้ Hilux ชัดเจนครับ แล้วก็ ไฟเบรก เอ้ยไม่ใช่ไฟเบรก ไฟเลี้ยวก็มีมาให้นะครับผม อยู่ในโคมเดียวกันเลย สวยๆนะ ผ่านด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผม กระจังหน้าก็จะเป็นนี่ครับผม สีโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะ คิ้วฝากระโปรงสวยๆแบบนี้เลยครับผม คันนี้จดเป็นป้ายดำนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวป้ายเขียวเราก็มีนะครับผม ป้ายเขียวสำหรับวิ่ง ขนของนะครับผม มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม ทะเบียน สามแปดหกสาม นะ จำเลขทะเบียนไว้ แล้วก็โทรมาหาผมนะครับผม หรือแคปรูปมาส่งไลน์มาก็ได้นะครับผม คันนี้ได้เป็นสีขาวสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ไม่ได้ใช้งานหนักเลย เลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้นนะครับ อ่า มาดูกันในส่วนของช่วงล้อกันบ้างดีกว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม คันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับพี่ๆ แต่ว่าก่อนออกรถก่อนรับรถนะ เดี๋ยวผมจัดการสปาให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับผม ดูใหม่ดูสวยงามแน่นอนครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงเลย มาครับ ล้อคันนี้เป็นล้อแม็กนะครับผม แม็กอลอยเดิมๆจากโรงงานนะ รัดมาด้วยยาง Bridgestone ครับผม ปียี่สิบเอ็ด ดอกยางแน่นๆลึกๆครับผม รหัสยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะครับผม นะ สภาพก็เป็นแบบนี้เลย มีฝุ่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมทำการสปาให้ฟรีๆเลยครับผม นี่ครับ ซุ้มล้อนะครับ เบ้าโช้คต่างๆ มาร์กโรงงานอยู่ครบครับผม น็อตไม่มีการขยับ เดิมๆจากโรงงานเลยจริงๆนะคันนี้นะครับผมไม่ได้ใช้งานหนักรถไม่ช้ำแน่นอนครับผมไมล์แค่แสนสองเท่านั้น นะครับผมรถปีสิบเจ็ดไมล์แค่นี้ไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะ ตัวกระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผม สวยๆแบบนี้ เดิมๆจากโรงงานครับผมมูรากามิแบบนี้เลยครับผมโลโก้ Hilux ไม่มีการแกะมานะ มือเปิดจะเป็นตัวโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะ ให้ดูภายใน ห้องโดยสารฝั่งคนขับเลยแล้วกันนะครับผมแผงประตูคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยครับผมตัวนี้หุ้มมาด้วยผ้ากำมะหยี่นะครับผม มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าหนึ่งออโต้นะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะมีดิสพง display สามารถปรับโหมดได้ control เสียงได้ครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ตามปกติเลยครับผมนี่ครับพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้าไม่มีถลอกนะครับผม นะไม่มีการแตกลายงาสามารถใช้งานได้ตามปกติครับผมรถไม่ช้ำแน่นอนไม่มีโดนมานะ ในส่วนของตัวเบาะนะครับผมจะได้มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย นะครับ นั่งสบายๆนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยครับผมเบาะเดิมๆจากโรงงานเดินด้ายสีขาวแบบนี้ ออกแบบมาให้รับกับสรีระของรูปร่างนะครับผม นั่งสบายแน่นอนเพราะคันนี้เป็นสี่ประตูด้วย นะครับผมสามารถใช้งานในครอบครัวได้หรือว่าจะวิ่งส่งของก็ได้นะครับผม โอเคครับ คอนโซลตรงกลางนะได้มาเป็นหน้าจอแบบนี้ครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครับผมเปิดเพลงฟังกันไพเราะแน่นอนครับผม แล้วก็เป็นแอร์ระบบ manual นะมาพร้อมกับ เกียร์ธรรมดาครับผมเกียร์ manual ห้า speed แบบนี้ มี Eco Mode Power Mode มาให้แล้วเรียบร้อยนะคอนโซลสะอาดสะอาดนะครับผม ใบสคบมีมาให้ครบๆถูกต้องตามกฎหมายนะ ให้ดูความเดิมมันสักเล็กน้อยแล้วกัน โหซีลยาง เหนียวแน่นมากครับผมไม่ค่อยได้แกะนะสำหรับตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับผมนี่ครับ กลมคงรูปเดิมนะ สังเกตได้เลยครับผมช่องไฟสวยงามนะครับผม ขออนุญาตไม่แกะหมดนะครับผมเพราะว่ามันแน่นมากนะ แต่รับประกันแน่นอนเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งแน่นอนครับผมนะรถเดิมทั้งคันคัดเกรดคัดสภาพทุกคันครับผม นี่ครับน็อตประตูน็อตขอบประตูนะซอกต่างๆ คือไม่มีโดนมาแน่นอนครับผมรถไม่ช้ำเลยนะ พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆครับ อ่ามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับผมฝั่งคนเอ้ยห้องผู้โดยสารนะก็ได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับผมสีดำสวยๆแบบนี้เข้มๆนะนั่งสบายๆ นี่ครับ เหยียดขาได้สุดแน่นอนครับผมนะ นี่ครับภายในก็สะอาดสะอ้านประมาณนี้ นี่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับผม สภาพยังเป็นแบบนี้เลยนะยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยนะ คันนี้ก็ได้ตัว Carry Boy มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมติดตั้ง Carry Boy มาให้แล้วที่มีราวหลังคานะครับติดตั้ง rack ได้นะสำหรับพี่ๆสายแคมป์สายเดินทางนะครับผม หรือว่าพี่ๆไม่ต้องการตัวหลังคา Carry Boy ตัวนี้ผมก็สามารถถอดออกให้ได้นะก็ได้เป็นกระบะสี่ประตูทรงสวยๆนะครับผม ไม่ต้องติด Carry Boy ก็ได้แต่อันนี้แถมไปให้เลยฟรีๆครับผมถ้าไม่ไม่เอาไม่เป็นไรครับผมถอดออกให้ ครับผมด้านหลังนะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบครับผมทุกชิ้นส่วนไม่มีร่องรอยของการแกะโคมไฟท้ายใสๆครับผมไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาให้สวยๆแบบนี้ มือเปิดก็จะเป็นตัวโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราขึ้นมา มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเดิมๆนะครับผมมีโลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยครับผม นะ สวยงามครับผมคันนี้คือไม่มีตำหนิเลย พร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยครับผม ให้ดูแชสซีกันสักเล็กน้อยครับผมนี่ครับรหัสตัวถังทุกอย่างอยู่ครบครับผม นะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยขนาดยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ นี่ครับแชสซีไม่มีร่องรอยของสนิมนะ ไม่มีผิดเพี้ยนคงรูปเดิมครับผม ให้พี่ๆได้มั่นใจกันว่าจะได้รถเดิมกันไปใช้นะไม่ใช่รถที่แบบ ดัดแปลงสภาพมาไม่ใช่นะครับผม อ่ะดูช่วงล่างสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมอาจจะมืดหน่อยนะ นี่ครับท่อเดิมๆนะแหนบตัวแหนบ ตัวโช้คนะครับหรือว่าจะเป็นเพลานะเดิมทั้งคันไม่มีสนิมนะครับผมที่เห็นอันนี้ก็เป็นรอยดินรอยอะไรเล็กน้อยนะแต่เดี๋ยวผมทำการปรับสภาพทำความสะอาดให้แน่นอนครับผม ได้รถสภาพเอี่ยมๆไปใช้เลยนะ โอเคครับผม สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหลือแค่ปรับสภาพทำความสะอาดสักเล็กน้อย ก็สวยงามแล้วนะครับผม พี่ๆสามารถเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมกันเองได้นะครับผมจะลงล้อหรือว่าจะใส่ปลายท่อหรือว่าจะใส่ค้ำซีอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับเนียบๆเลย เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะสำหรับพี่ๆที่สนใจรถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับผม ถ้าพี่ๆไม่อยากโทรมาหาผมนะทิ้งเบอร์ไว้ให้ผมที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะโทรกลับหาพี่ๆเลยโดยเร่งด่วนนะครับผม มาเดี๋ยวผมขอหามุมสวยๆก่อนนะ สำหรับ เจ้าตัวรถกระบะคันนี้นะครับผม โอเครถค่อนข้างเยอะนะครับก็เลย การจราจรจะหนาแน่นนิดนึงต้องขออภัยพี่ๆด้วยสำหรับเจ้าตัว Toyota Revo นะครับผมสี่ประตูคันนี้สีขาวสวยๆได้มาเป็นเกียร์แมนนวลนะห้าสปีดขับสนุกสนุกนะครับผมรถปีสองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้นไมล์น้อยนะครับผมเข้าโปรรถโดนใจแน่นอนดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะกับราคาสุดพิเศษครับราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคาเบาๆครับผ่อนเริ่มต้นที่ แปดถึงเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมและยังมีโปรโมชั่น ขับรถฟรี เก้าสิบ วันนะครับผมเอารถไปใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผมได้รถสภาพเนียบๆครับเดิมๆไปใช้งานกันนะ ก่อนไปก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมแต่ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อได้มารีวิวรถสวยๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม แล้วก็อยากดูรีวิวคันไหนก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเยอะๆเพราะว่ารถเข้าใหม่เยอะมากช่วงนี้นะครับ นะบอกไว้ก่อนเลย แล้วก็อย่าลืมทิ้งเบอร์ไว้ให้ผมนะครับถ้าจะให้ผมติดต่อกับสนใจรถคันไหนแคปรูปไว้โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคันต่อไปนะครับสวัสดีครับผม